ปัจจุบันนี้คนไทยจำนวนไม่น้อย นิยมเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ต่างชาติครับ ไม่ว่าจะเป็น Golden Retriever Siberian Husky หรือแม้แต่ชิวาวา เพราะสุนัขเหล่านี้มีรูปลักษณ์สวยงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่น่าสนใจ ในขณะเดียวกัน สุนัขสายพันธุ์ไทยแท้ กลับเริ่มได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติ โดยเฉพาะสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน สุนัขสายพันธุ์นี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สะท้อนถึงความงามของวัฒนธรรมไทยได้อย่างชัดเจน ไทยหลังอาน ถือเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศไทยครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และลักษณะนิสัยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ จุดเด่นที่สำคัญของไทยหลังอาน คือขนสั้นเรียบ ตั้งเป็นรูปสามเหลี่ยม ปลายจมูกสีดำ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือลายขนย้อนกลับ ที่พบได้เฉพาะสายพันธุ์นี้เท่านั้นครับ ด้วยบุคลิกสง่างาม แสดงถึงจิตวิญญาณของนักล่าที่แข็งแกร่ง รูปร่างปราดเปรียว พละกำลังสูง และความสามารถในการกระโดดที่ยอดเยี่ยม นอก